เอ่อตอนนี้เราอยู่ที่ อ่านครเวนิสนะครับ เป็นท้องฟ้าจำลอง ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดู โอ้อย่างสวยครับ มาเช้าเกินครับ บางร้านเขาก็ยังไม่เปิดเลย โอเค ขอบคุณครับ